สวัสดีครับ ตอนนี้ เรากำลังเดินทาง มาที่เกาะ ทะลุนะครับ เพื่อจะมาชม แนวหินปะการังอันสวยงาม และฝูงปลามากมาย สังเกตไหมครับข้างหน้าจะมีเรือคันเล็กคันตกปลา ตอนนี้ระดับน้ำก็น่าจะลดลงนะครับ สังเกต เห็นไหมครับเรือข้างหน้าผมคันสีขาว น่าจะได้หลายตัวอยู่ นี่คือโฉมหน้า ของเธอนะครับที่มาดำน้ำ เธอเพลียครับ แอบหลับอยู่ครับ บริเวณนี้ก็ เห็นไหมครับฝูงปลาเพียบเลย โยนขนมปังทีแย่งกันเป็นฝูงเลย
ใส่ท่อมาแล้วนะครับ
นี่ครับโฉมหน้าครับ
ไปดำน้ำนะครับ
นักพากย์ครับพิธีกร พี่คนนี้กำลังตกปลารู้สึกจะเป็นเจ้าของเรือครับ พาทัวร์มา ตกอยู่ ครับใครหน้าก็ ว่างงวดหน้าก็เจอกันนะครับไปพร้อมกับเราได้ครับ My Way ครับ